ตายก่อนวันเช้าจะไม่หลับผ่อนคลายจูบเธอคนสุดท้ายก่อนตายวาเลนไทน์นี่ฉันมอบดอกไม้รออยู่นะเธอจะมาตอนไหนก็จะ be alright ฉันไม่รู้ว่าจะดีพอไหมแค่อยากให้มีเธอตรงนี้มานั่งซ้อนท้ายโทษที่โทรมาไม่ได้รับเพิ่งไม่เมากูยังไม่กลับเมาแต่ว่าไม่กลับนั่งอยู่เมานอนไม่หลับ One, two, three Baby ฉันรู้เธอไม่ต้องการแบบนั้น และตัวเธอต้องการแบบไหนก็จะไม่ชอบว่าจะเป็นมันยังไงอยากให้เธอรู้ว่าฉันรักไม่แค่ไหนชอบแบบ bad bad จะแบบชัดชัด Hip hop let's go แบบชัดชัด หรือ วาย ทู เค สอง เอ ธรรมดาหรือว่าแบบดาราแต่ว่าผมแก่แก่
Hey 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 Hey
ใครอยากได้เสื้อ One Life บ้างเว้ย One two three ใส่เบียร์อยู่ใส่ใส่เบียร์ใส่เบียร์อยู่ใส่เทมารีบมาเบิ่งแลอยากกินเบียร์ฟรีมันเป็นยังไง ใส่เบียร์อยู่ใส่กูอยากกินเบียร์อะไรมันแซ่บมันน้อยอยู่บ่รีบมาเบิ่งแลมันสิมันเดียวใส่เบียร์อยู่ใส่ใส่เบียร์ใส่เบียร์อยู่ใส่เทมารีบมาเบิ่งแลอยากกินเบียร์ฟรีมันเป็นยังไง อันแต่ระบบใดกินแล้วตัวมันเตี้ยเลยได้โอ้บอสระในจะนับบอกเจ้าเธอเดียวเอามาเตี้ยเลยได้ งานนี้เบียร์ฟรีแมนบอกว่าข้ามึงว่าอีหลีอยู่บอกมื่อนี้กูไม่ได้เอาเงินมาเดี๋ยวจะพาใจดีเบียร์ฟรีแมนบอกเออผู้สาวในงานเดินดาวชนะ
ว่ากันแค่จะมาสบาย
มื่อนี้กูอารมณ์ดียืมเงินแน่โมหาไรก็พอกูจะไปแต่แบงสาวให้ติดต่อเขาบ่อยมันได้เป็นพิธีตื่นใจผมแห้งละครับแล้วคนน้องแย่โอเอลกันดีงานนี้ได้ฟอนะฮะงานหน้าผมขอ
ภาษีเพื่อตี
ผมขอสามนี่ละครับผมขอยังไงก็แค่เบียร์ฟรีใส่เบียร์อยู่ใส่ใส่เบียร์ใส่เบียร์อยู่ใส่เทมาได้มาเบิ่งแลอยากกินเบียร์ฟรีมันเป็นยังไง ใส่เบียร์อยู่ใส่กูอยากกินเบียร์อะไรมาแซ่มันน้อยอยู่บ่รินมาเวลามาสิมันโยโยโยใส่เบียร์อยู่ใส่ใส่เบียร์ใส่เบียร์อยู่ใส่เทมารินมาเบิ่งแลอยากกินเบียร์ฟรีมันเป็นยังไง ทางจะรู้ได้กินแล้วตัวเตี้ยเลยได้โอ้มาตะเรียนจะนับเจ้าเธอเมียมาเตี้ยเลยได้
ไอ้โยส่งเสียงดังๆให้ One Life หนึ่งที
สวัสดีครับนครพนม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ในค่ำคืนนี้ใครรู้สึกดีบ้างเว้ย
Yeah.
เอาใหม่เอาใหม่ นครพนมครับค่ำคืนนี้ใครรู้สึกดีบ้างเว้ย โอ้โห ต้อนรับกันอย่าง อบอุ่นเลย ผมเพิ่งมาที่นี่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่า มาเป็นร้านเหล้านะฮะ
อ๋ออ่า
น้องๆที่อายุไม่ถึงในวันนี้ใครอายุไม่ถึง สิบแปด ชูมือให้ดูหน่อยเว้ย อ่าโอเค ไหนวันนี้ใครเกินยี่สิบแล้วชูมือให้ดูหน่อยเว้ย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน
อ่า
เฮ้ยไม่ได้ละ
หยอกเล่นนะฮะสีสันเล่นวันนี้อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเผื่อน้องๆบางคนยังไม่รู้จักพี่อาจจะเห็นแค่ใน TikTok
อ่า
อาจจะยังไม่รู้ว่าไอ้เฮียนี่ชื่ออะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะเริ่มจากผมคนแรกแล้วกันครับ
ครับผม
ทุกคนครับสวัสดีครับผมโทนี่โทนี่ One Life ครับผม
Yes sir
สวัสดีครับ และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมพาทีมงานสุดที่รักมาด้วย
ครับผม
เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนแล้วกัน อ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับผมฟิลฟิลแฟนครับ ดูแลดูแฟนต้องฟิลแฟนเท่านั้น
นี
อ่า
่ มีคำคงคำคมเอ้า
สวัสดีครับโอลิแฟนครับ
โอ
เฮ้ย
เห็นไหม
้
เอาใหม่ได้ไหมขอใหม่ขอใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สัญญาณหายนิดหน่อย
สวัสดีครับผมอาเกนโอลิแฟนครับ
โอลิแฟนคือยังไง
เออ
โอลิวันแฟนไงแฟนแฟนคลับ
อ๋อ เฉพาะแฟนคลับเท่านั้น
อ่
อ๋
นะฮะ
า
อ
ไม่ตึงไม่ตึงเท่าไหร่
<laughs> เอาเราดูคนสุดท้ายคน
เดี๋ยวเจอ คน
เดี๋ยวอย่า
สุดท้าย
สุดท้าย
ให้ความหวังสิ
มานี่มานี่ตรงกลางเลย
อ่ะตรงกลางเลยเหรอ
สูดหายใจลึกๆก่อนมองตาทุกคนก่อน
อ่า
โอเคครับทุกคนครับสวัสดีครับผมเฟรมไม่มีแฟนครับ
เฮ้
เฟรมไม่มีแฟนโอ้โห
ย
ฝากตัวฝากใจด้วยครับ
โอ้โห แหม
<laughs>
ได้ทีเอาใหญ่เลย
โอ้โหแนะนำกันแบบนี้ผมขออีกรอบหนึ่งได้ไหมล่ะ
อ่า
เอ้าลองดูซิมีอะไร
สำหรับผม อีกรอบหนึ่งได้ไหม อ่ะมาอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนผมโทนี่อยากโดนปี้ครับผม
อ่า เฮ้ยเว้ย
โอ้ย
<laughs> หยอกเล่นนะครับ อ่าไม่มีอะไรขำๆกันเราไม่ได้มีแค่ทีมหน้านะทุกคน
อ่า
มองไปทางซ้ายมือผมนิดนึงครับทุกคนส่งเสียงต้อนรับมือกีตาร์ครับผมพี่โต้งครับผม
เย้
และขยับมาอีกนิดนึงทุกคนส่งเสียงต้อนรับพี่โก้ครับผม
เย้
ขยับมาตรงกลางเพื่อนรักผมเองนะครับทุกคนส่งเสียงต้อนรับดีเจลิวเนสครับผม และคนสุดท้ายของวงเรานะครับทุกคนส่งเสียงต้อนรับมือเบสพี่ตายครับผม ก่อนเราจะไปปาร์ตี้กันต่อเว้ย ทุกคนส่งเสียงให้ตัวเองดังๆช่วยกันร้องร้องไม่ได้โยกไปกับผมครับมา
Wake up in the morning คิดถึงก็ไม่ได้กอดเลย Life is kind of boring เวลาที่ไม่ได้เจอเธอแล้วเธอล่ะคิดถึงไหม
คิดถึงบ้างไหม
คิดถึงบ้างไหม
เธอคิดถึงบ้างไหม
ถ้า มาหน่อยได้ไหม คิดถึงจะตายแล้ววันนี้จะเล่นเกมไหม เธอได้ขึ้นไปนะ
อยู่ไป
มึงลงไปได้ยังไงวะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ค่อยๆปีนลงมา
โคตรสูงเลยอ่ะ
โอ้
มันมีเหตุผลที่ผมลงมา
อ่า
ผมลงมาหาผู้โชคดีวันนี้
โอ
อ่า
้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
อ่า
ฮัลโหลใจเย็นๆนะ
<laughs> ดูดู
ทางไหนเนี่ย ผมขึ้นทางไหน
วันนี้ดู ดูเก้าอี้เราวันนี้
เออเดี๋ยว เอา
<laughs>
เอา ขึ้นได้ไหม
รอผมสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน
เออนั่งนั่งได้ป่าว
อ่าโอเคแล้วกูได้ของแล้ว
อ่า
มันอยู่ไหนตอนนี้ เอ้า
มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ได้แล้วเหรอ เอาเอา
โล โอเคฮะ
โอเค
อ่า
พอดีช่วงต่อไปจะเป็นช่วงละลายพฤติกรรมนะครับผมอ่า อ่าอ่านั่งนั่งลงก่อนครับอ่าวันนี้ไม่มีเก้าอี้
อ่า
หนูนั่งตักพี่ได้ไหมคะ
เฮ้ย
อ่า
ไหนเราคุยบนรถตู้ว่าเป็นกู
อ๋อ
<laughs>
อ๋ออ่าได้แล้วได้แล้วโอเค
อ่าโอเคโอเค โอเค
คิดง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องเก่งคิดซะว่าเป็น English Camp ละกันนะฮะอ่า
อ่า English Camp ก็มา
อ่า เป็นครูไงผมเป็นอ่าห้ามเล่นโทรศัพท์เวลาเรียนนะคะ
อ่า
อย่าดื้อนะคะ
<laughs>
อ่า เดี๋ยวสัมภาษณ์กันก่อนเนาะทำความรู้จักกันก่อนอ่าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะคะ
อ่า โอ้ย
แหมไอ้นี่
มันไม่ได้ยิน
โอ้โห
ใช่ไหมมันไม่ได้ยิน
หูมึงหนวกหรือไงกูอยู่นี่กูยังได้ยินเลย
เนาะ ชื่ออะไรนะ ชื่อปามี่โอ้ยชื่อคล้ายๆพี่เลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ยังไง
พี่ลามปาม
<laughs>
ไปเรื่อยหยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะอ่า
เออ
ทุกคนครับส่งเสียงต้อนรับปามี่ดังๆหนึ่งที พี่ไม่รู้ว่าปามี่ชอบเหมือนพี่ไหมนะ แต่ว่าพี่ชอบชุดนอนไม่ได้นอนครับ มา
คืนนี้ไปหาได้ไหมทำงานแค่อยากอ้อนอ้อนอยากได้กำลังใจตัวเองบอกมา come on ใส่ไปเลยได้ไหมชุดนอนไม่ได้นอน I turn the lights off และขี่ผ้าห่มก่อนเข้านอน
Okay, come on. I like the way you switch it up. เขาว่าจะพักคืนนี้แต่ว่าดูทรงคงไม่ได้พัก Oh my god ตรงนั้นคืนนี้จะเป็นตาฮัก Oh what you wanna do tonight อย่ามาฉลองผับปุ๊บ Oh yeah yeah
Oh yeah yeah แต่ไม่ซึ่งไม่ว่านั่นก็ crazy ที่รักฉันไม่คาดจะแบบนี้ Oh yeah yeah Oh yeah yeah เบาเสียงหน่อยนะคะมา baby รีบจังหวะคืนนี้ไปหาได้ไหมทำงานเหนื่อยอย่างอ่อนอ่อนอยากได้กำลังใจตัวเองบอกลาเขาก่อนแต่ใส่ไปเลยได้ไหมชุดนอนไม่ได้นอน I turn the lights off เล่นผีผ้าห่มก่อนเข้านอนคืนนี้ไปหาได้ไหมทำงานเหนื่อยอย่างอ่อนอ่อนอยากได้กำลังใจตัวเองบอกลาเขาก่อนแต่ใส่ไปเลยได้ไหมชุดนอนไม่ได้นอนมามา baby เล่นผีผ้าห่มก่อนนอน ทุกคนส่งเสียงให้ปามี่ดังๆหนึ่งที
Yes
แล้ว มานี่
โอ้โห
ก่อนไปมึงปอบน้องกันเลย
ขอบคุณมากครับน้องปามี่อ้าย
สั่นเป็นไก่ตัวเล็กเลยเฮีย
อันนี้เป็นของขวัญให้ในผู้กล้าของเราวันนี้นะโอ้โห
อ่า
ป่ะพี่เดินไปส่งอ้าว ทุกคนส่งเสียงให้ปามี่ดังๆอีกหนึ่งที
จะขโมยโทรศัพท์น้องซะแล้วไอ้นี่
เออ กูก็ว่า
<laughs> สนุกไหมครับวันนี้สนุกไหม สนุกนะ enjoy นะสีสันเออ
อ้าว โอเคต่อแถวเลยไล่ต่อไปเชิญ
อ๋อ กว่าจะครบแต่ละคน
เช้าพอดี
นานนะฮะ ปามี่ถึงยัง ปามี่เสื้อตัวนั้นเก็บไว้ดีๆนะ
อ่า
ทำไม
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ One Life Tour นะฮะ
อ่า
เสื้อตัวนี้วันนี้อาจจะยังไม่มีค่าแต่ถ้าวันไหนพี่ตายหาเสื้อมีค่าทันทีครับผม
อุ้ย
กูเห็นล่าสุดหนึ่งร้อยห้าสิบใน Shopee
โอ้
อันนั้น account ผมเองพี่
มันไม่ ฮะ
account ผมเอง
มันไม่มีขาย เออ อาค่ำคืนนี้ใครอยากปาร์ตี้ต่อไว้ส่งเสียงหน่อยเร็ว้
เย
ว้าวว้าวว้าวแต่เขาไม่รัก I don't give a fuck กว่าเธอจะร้อง Hey Hey เดี๋ยวพาไปนอนหลับ Hey Hey เดี๋ยวพาไปนอนหลับ
ไปนอนที่ไหนดี
ไปนอนกับเธอนี่ Hey
เธอเบาอี
Hey Hey
ความเศร้ามันไม่ดี
เฮ้ยนครพนมค่ำคืนนี้คนโสดส่งเสียงดังๆหนึ่งที